สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัจกุสู่คนเด้อพ่อพ่อคือเก่าคือเดิมพี่น้องบรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยงอยู่เที่ยงไห่เที่ยงนาเนาะมื้อนี้ มาเที่ยงไห่เที่ยงนามื้อนี้
จ้ะ เกือบติ
บ่ได้ลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ยยากพลอยใส่ เพราะว่ามื้อนี้ชาวแพนเพิ่นบ่สบายไปหาหมอเนาะบ่มีไผเอาไปใส่ก็เลยบ่ได้ลงไปเกี่ยวข้าวซะเพิ่นเกี่ยวข้าวผู้เดียวมื้อนี้ ส่วนพ่อน้องพลอยใส่หรือว่าชาวพ่อเขาก็ปูน มัดข้าวเก็บข้าวเกี่ยวไว้ช่องเสมอแหละกองกืออยู่เนาะ เก็บไปในส่วนหนึ่งก่อน เพราะว่า จะได้ล่ามงัวล่ามหยังแล้วสิพี่น้องเอ้ย แต่เมื่อนี้ก็บ่ได้คนงานดอกก็มีแต่น้องทงคนมาช่วย ผู้ใดเมื่อเก็บเขาวแล้วมื้ออื่นจะสิหาต่อเนาะเกี่ยวประมาณ2 มื้อ คันได้4 คนประมาณ2 มื้อก็แล้วคันได้10ไปคนก็ประมาณมื้อเดียวก็แล้วดอกพี่น้องเอ้ย แต่มันหายากเนาะ มันนี่ก็สิพาเล่นก็เด็กๆอยู่เที่ยงหายเที่ยงนาแหละจังหน่อยจังสิไปหาครัวปลาครัวหยังเนาะปลาก็จะว่าเน่ากับจัก มันสิเฮ็ดเมนูก้อยปลาสู่สุเพิ่นกินเนาะพี่น้อง เอาปลามาจากตลาดส่วนให้น้องลงบ่ได้บ่มีมองคำหวานแฮก็ต้องใช้เวลาเนาะ
ดูนั่นขาด
แฮก็ขาดแล้วแม่วะมันเลย
ขาดลงที่ตรง
หากินบ่ได้พี่น้อง จักมือได้ดอกสิซื้อมองมาพอได้ปลา ที่มันใหญ่แน่เด้มีปลาน้อยปลาใหญ่เนาะ
เอ้ย
พอใช้ก็ยังบ่นอน
มึงเลยพี่
ไอ้ดีมิวกี้สบายใจ สบายใจเชิมอย่าเห็นเด้อพอใช้ไปเห็นเด้อ มึงเนี่ยพี่น้องขี้ดินเต็มหัวเลยมานั่ง นั่งเอ็ดเป็ดอยู่มิวกี้ อย่าได้มิวกี้ ไม่สนใจ เออเออกำลังตั้งมุกตั้งใจใส่กับการลิ้นขี้ดินอยู่ พอใช้ได้ค่ะ ดินเกิบมิวกี้นะคะ อากาศมันแดดมันร้อนก่อยไอ ถิดช่องถิดยังไออยู่ คัดคอยิกยิกยิกมา เมื่อกี้ คืองามแท้เนาะมือแรงแม่ซาผมให้เมื่อคืนมือแรงได้ซาอีกแล้วนี่ ที่ดินเต็มหัว พอใช้สบายดีพอใช้ เอาผู้เดียวบ่ได้ได้อพี่น้องแม่เอาผู้เดียวบ่ได้ บ่รอด กว่าเขาเลี้ยงงัว10 โต มันเดทไปคนละทิศละทางเด้ งัวยังว่าป้องไปนำกันได้ บ่ได้สบายดีดอกบอกกันนะ
แห้งเฉย
สบายดีพลอยชัยเอ้ย สบายดีไหมลูก เออเออ ไปเลยผู้ สบายดี สบายดีไหม ที่ฮอดปี6 เดือนแล้วได้นี่ สบายดีงามๆสองมือสองมือสองมือ สองมือไว้สบายดีปะลุงสองมือไว้งึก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  <laughs> เบิดเท่านั้น อย่ากินได้ลูกมันเป็นตักกินมากินคือน้ำได้ บ่วงบ่วงได้บ่วงเลย ใครแต่บ่มีหมดแดง เขามีหมดแดงเลย นั่น มืดเนาะพี่น้อง บ่วงกับไม้ได้ ไปใช่ <laughs> อยู่บ้านเราไม่ได้ลิ้นขี้ดินบ่สิเด้มันมีแต่ขี้เป็ดขี้ไก่ลาย บ่มีขี้ดินให้ลิ้นสิมาพี่ละม่วนติ ชาแพนเพิ่นเป็นไข่เราบ่เป็นไข่ให้ชาแพนเอา ลงมาหาเกี่ยวข้าวอย่าอย่า อย่าเฮ็ดกันลูกอย่าเฮ็ดกันเบิ่งเบิ่งพ่อ หุบขี้ดินจะหัวตัวเอง ผู้ลายอีหลีได้อเบ้ เต็มกำผู้บ่จักอย่า
นี่ เบิ่งเบิ่ง ที่ฮุบหัวน้องนั่น
<laughs> เออ
นาง
บ่พอใช่
มันคือฮุบหัวกัน
คือหุบสิหัวหมูฮะบ่ได้ได้ใช่สิเอาบ่ได้ลูก จะกินเด้ออย่า ถึกตาค่ะพอแห้งอยู่ดอก
เออ
ดื้อได้พี่น้องเอ้ย
ยังเห็นนะคะอันเป็นนโนคุณ
จักไปช่างเหตุเพิ่น
ก็ว่าอยู่
เฮาว่ายุงแล้วก็คือคล้ายๆเล็บ
ยุงก็จะคืนนี่คุณ
อ๋อเพราะว่าเมื่อคืนเพิ่นอยู่ในเฮือนไม้หึงเด้ จน อะไรจังขึ้น ก็เลยขี้ดินถึกตากันแหละ มีแต่คนเหมือนคือขี่ที่นอนก็บ่นอนไผก็ได้ ว่าจะให้มิวกี้นอนแล้วจะให้ทำแม่เอาพอใส่ ที่ต้องเกี่ยวข้าวช่วยเฉพาะ
โอ้ยมันมาร้อนจะคุณ
ก็บ่ร้อนจะคนแข่งกันอยู่ เอาแล้วตายรอดถึกตัวนี้ถึกตัวนี้ละตายรอดพอใช่
โอ้ยที่แตกจ้ะมึงเนาะ
บัดคลอ
เออ
บัดคลอแล้วแหละถึกตัวนี้มันหยาบแล้วแหละ ตักตักเล่นลูก ไปห่วยเอาคือดินชายอยู่ห่วยคือดินชายขาวๆงามๆมาลิน ไอ้ อันนี้งามอันนี้ ตักกิน เปียกไปช่างถือหัวเพิ่นในคิ้วก็โยงกินได้หน้าผากกันนะชิโยง เว้นชนตามประชาวัยเด็ก ไปชุกจราหรูบริยานหมอบริยานแม่ ปุด
ไป
จรดห้องนั่นจรดห้องนี่นี่
อีเพื่อใส่นี่
อ้าว
มีกี่กดนี่
คดอยู่ ปลดเข้าห้องนั่นท่านหมอใช้นั่งอยู่กับช่องมันก็หัวแห่แห่ โอ้ย บริยานเด้อ บางเถื่อก็ย่านบางเถื่อก็บ่ย่านได้คนก็ได้เริ่มสิสู่คนแล้วนี่ฮะ
ว้าย อ้าวเบิ่ง
ดื้อ ดื้อ
นางคือหกทีนเถือน้อง นี่ เอาเห็น
อีเหี้ย
กี้ยังออกมากี้ ยังออก กี้
อย่าลูกอย่าเห็ดกัน
กี้เอ้ย ไปใช้ฮุบรินทัวเลยนะ
จังหน่อยเราไปล้างมือไปที่นอนพูอันนั้นแห้งคักเต็มสปีดไปเลย
ใช่กระบวนใช้ข้าว
เนาะไป
แก่มาขอเมียทำไม
เนาะจากคันรถหนึ่งนี่เนาะ <laughs> รถไทยเต็มเติมนะ พอดีเบิงวางลิ้นคักอยู่ได้ขาวๆเฮ้เด้ หลักฐาน <laughs> เต็มจอก วู้
อย่า
โพดโพ ดินชายขาวๆฮะนะวังหันฮะ ก้นขี้พายฮะ ขาวๆมิดคือๆไอ้ไงฮะ เย็นนะโอ้ฝนม่วนแล้วได้นี่ลิ้นแล้วได้นี่ พูน ผึกทิมแล้ววันนี้ มองมิวกี้นอนได้นี่ <coughs> จักเพียงอันนี้
ปั๊บอีก เด็กนี่
แดดแห้งแล้วมันนี่แดดเปรี้ยงๆ ตัวเกี่ยวเมื่อวานนี่ก็เก็บบ่
บอกเก็บหมดแล้ว
ของมือชื่อนี่กับกายเนาะเบะ
เจ้าก็อยู่นี่
งัวตัวนั้นมันผูกอยู่นี่เลย
โอ้ย ง่วงอีพอยังไม่ได้ลูก
มันมานะ
มาแบ่งกัน มันตัวเดียวนี่แหละ
เบิดแล้ววันนี้เนาะ
ท้องเวท้องวิ่ง
สรุ
งัวแหละ
ปงัวตอนนั้นไม่ได้กินหกเลยเนาะ ไม่ได้ออกเลย
เน่าหยดออก
เออ
หามือหยดออก
มีงัวตัวหนึ่งมันบริกินป้าลูก ผู้ สุดติ่งกระดิ่งแมว นั่งจำเบ้าใช่โลด ขี้งัวลิ้นไปโลดขี้งัวบ้านเฮา หญ้ายุ <laughs> แต่ยาวเข้าปาก ขี้แกบนี่ฮุบมาใส่ขี้งัวนี่ คักพนดอก อย่าให้แตกได้ ว่าเห็นห้องน้ำหัวกะโหลก
ใช้เป็ดดิ
ใช้เป็ดเมื่อกี้
สั่งเดี๋ยวกูก็ออกกูหมัดเข่าผูกหมัดแถวนี่หน้าให้ใหญ่ไปดีออก เป็ดนี่ชักมันขี่ถือ
มันขี่ปวดปวดเนาะ
มันลงแต่เข่าแล้วเข้ามาข้างนี่
เข้ามาค้างไว้ในหัวพี่น้องซ้ำๆกู้เข่าแถวใกล้ๆ ใกล้ๆบอนมันลงค่ะเด้ก็ออกไปขังไปปล่อยอยู่นอกพอแหละปล่อยกินตามสบายมันอยู่นอกพอ แต่คนมึนๆยุบเข้าปากเด้อ อย่ากินยานางหมูน้อยอย่ากินหมูน้อยนะเด้
แอวพิมพ์
ขุดมาปลูกไว้เข้าป่าไม่แต่เมื่อไรจะเข้าป่า สิปีหน้าเดือน 6พอจะได้เข้าป่าอ๋ออย่างงี้ หาเห็ดพุ่น นั่น ปืนยัง ว่านี่ค่าแข่งไปฉีดวัคซีนมาช่องเข็มพอใช้ช่องเข็มเมื่อกี้ช่องเข็มค่าแข่งเลย ยืนก็บ่ยืน <laughs> เรา ไอ้ยืนก็บ่ยืนว่านั่งก็บ่นั่งยืนอย่างเดียวบ่ เบิ่งใกล้ๆดูน่ะฮะ จ้าน้อยแล้วก็ได้ฮะ หัวแดง เรียกกูช่างถึกหน้าถึกตาคน ไป อย่า หังหมูแดงเธอเลยเด้มี หั่นปลาจะหน่อยจะเอาไป คั่นน้ำของน้ำแล้วเอาไปสุบใส่หมูแดง แล้วก็มาลวก <coughs> ลวกน้ำให้มันชุก ก้อยกิน ปลาเน้น เด่นแถวขี้งัวขี้เงี้ยไปสิแหละ อันนี้คือกองข้าวที่เขาปั่นเรียบร้อยเนาะพี่น้องอันนี้เป็นข้าวดอปั่นไปแล้วรอบหนึ่ง50 สอบ50เท่าไหร่นะเบะ
59
59เขาเอาไปช่อง เขาเอาไปสาม หรือ56สอบ หรือ56รวมข้าวปลูกตีนี่ รวมข้าวปลูกหรือ56สอบแต่ยังไม่ได้เอาเข้าบ้านเนาะพี่น้องเอ้ยว่ารอหยกเหล้าก่อน หยกเหล้าก่อนแล้วจะจิ้วข้าวในเหล้าก็มีอยู่ได้เรือประมาณ บ่15กับ17สอบนี่แหละ ค่อยขึ้นเบิ่งวานนี่ได้ พอดีหยกเหล้าขึ้นแล้วจึงเอาตัวนี้แกะเข้าไปคุ้มไว้นี่ก่อน บัดนี้พระเจ้าทีนี้ไปใช้บ่ได้เลยได้ นี่ไปใช้บ่ได้เลยได้จาก หายจากนานี่คันเข้ายังอยู่ ย่านได้พี่น้องเคยเห็นลายเถื่อได้ป้าเข้าไว้ให้นาพระเจ้าไปอยู่ เขาจูดได้บางคน แต่เขาก็หลักได้ ผู้
นั่นแม่ กูเห็นแตนตอมนี่หัน
อันนี้ด้วย นี่แหละในกระชังกระชีนนะชิมีอยู่นี่ แตน นี้บ่ได้แล้วต้องอยู่ตลอด สำหรับบ่เห็นเขา เดี๋ยวบอกนะสิขี่แล้วพอใช่ ขี่ลายลบเถอะ
ยี่พี่จ่า
ดาลูก
ปาดนะ
มึงได้เบะปืนขึ้นหรือเบะ
ปาดได้ไง
กองไว้นี่ก่อน เพื่องเลยก็จะเผาให้งูว่า ไว้ให้ยำแรงพอแป๊บเดียวเบิดได้กองใหญ่ๆไปสิได้ที่แต่บ่ปล่อยเขาแล้วนี่บรบบ่เกินมือหนึ่งช่องมือหมดมันขี้ข้านไปหากินได้งวกอะไรที่จริงหญ้าบ่ได้อึด หันขี้ข้าน
ยี่
ทั้งนั้นพ่อเพิ่นไทยที่ปลูกหมักเต้าหมักแตง ปลูกผัก เพิ่นยังบ่ได้ปลูกยังบ่ว่าง เป็ดก็มีแต่โตซำนี้เลย ตัวใหญ่จะขายบ่ล่ะติเบะ มันก็โตซำนี้ ไอ้ตู้ก็บ่แก่เสียเมื่อวานอยู่เฮือน ฮักคู่มือคู่มือเบิดได้นี่ ว่านไผ่ติเบะนี่ค่ะ งามอยู่เนาะตัวนี้นะเนาะ แล้วว่าสิเอาผักเชิมนี่มาปลูกบ่ปลูกดอกสิปลูกแต่มักพริก ว่านดีใช่ก็เบะใบเปๆนี่เบะ เออนี่เด้นี่เป็นดอกแล้วเด้ บ่ได้เอามาต้มกิน เกี่ยวกับ ภายในมันยิงดีตรงของข้าว ผักแป้นน้ำมะเขือนี่ฮะ มันเอามาแช่ดีไอน้ำเขือนี่ ผักบ้งนี่ก็เด็ดคู่มือบดสุข่อยออกมานา <laughs> ตอนสุข่อยบ่ออกมานานี่ น้ำเท่าไรผักบงนี่นะ ฉีดใช่นะกว่าน้ำ บด เด็ดเลยบ่เหลือ จกยังอีกแล้วไม่งอดอยู่หันพอแห้งอยู่ดอก โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดสั่นกระดิ่งให้เนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาพบพ่อคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพาเล่นกับเด็กๆคือเก่าคือเดิมกองข้าวเป็นกระสอบเรียบร้อย รอรุ่นอีกพี่น้องรุ่นโตอันข้าวกลางกับข้าวเจ้าอ่ะสิได้เท่าไหร่ในเล่าหาข้าวเจ้าบ่เหลือ3ศอกบ่เว้ย เออมันบ่มีนะ พอแหละจะหน่อยเขาจะสิซื้อหม้อหุงข้าวมาสีหุงกิน พักลังอะหุงดูพักลังมาอีก หม้อหุงข้าวตายมันบ่ได้ซีซ้ำบ่ได้หุงซ้ำ งัวกับห่มส้นห่มอะไรคือชีแล้วพี่น้อง อยู่เทียงพวกอาจจะบ่เห็นดอกจุ่มๆกันวางรถน้องทงพวก แดดๆสิเราบ่ได้กินได้หญ้านอนกองอยู่ห่มพวก เอาพี่น้อง พบพ่อนคลิปหน้าเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณไลน์ที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้วเด้อ บ๊ายบายพ่อชัยบ๊ายบายมิวกี้บ๊ายบายบ๊ายบายเห็นอะไรลูกบ๊ายบาย บ๊ายบาย เออ